เตรียมตัว ข้างในลูกแก้วเนี่ยเขาเรียกจักรพรรดินะจะไม่เป็นพระเหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้นี้แต่เป็นจักรพรรดิ เดี๋ยวครูจะสอนวิธีให้เห็นกายท่านข้างใน แล้วก็คุยกับท่าน เดี๋ยวถามท่านได้อีกว่า หนูจะเห็นในชาตินี้ไม่ได้เลยถามได้เวลาไปข้างหน้าต่อไปข้างหน้าเวลาเราเดินทางไปไหน เรากลัวอะไรเนี่ย เราถามทางท่านก็ได้ว่าจากตรงนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเนี่ยท่านจะบอกเราได้ ดูไว้แม่นหรือยังนึกออกยัง ลูกแก้วเราเดี๋ยวเราจะเข้าจมูกกันเหมือนเดิมอ่ะ แต่ว่าไม่เหมือนเมื่อกี้นี้เราจะไม่เห็นพระแล้วเราจะเห็นจักรพรรดิข้างใน ถ้าจะมีหมวกเป็นเจดีย์เป็นชฎาอะไรเงี้ย เหมือนละครไม่รู้เคยดูป่ะหนังละครนะ เตรียมตัวหลับตาไม่ใช่หลับตาตั้งใจตั้งใจ นึกเอาดวงแก้วของเราเนี่ย เอาเข้าจมูกเราเหมือนเดิม ผู้หญิงจมูกซ้ายชายจมูกขวานะส่งใจไปกลางดวงแก้วเข้าใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกดวงแก้วสว่างไปหน่อยนึง ต่อไปเลื่อนดวงแก้วไปที่ตาของเราผู้หญิงตาซ้ายผู้ชายตาขวา ส่งใจไปกลางดวงแก้วหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส นึกให้ดวงแก้วสว่างไปอีก ต่อไปส่งดวงแก้วไปกลางหัวเราฐานที่สามเมื่อเมื่อกี้เนี่ย ส่งใจไปกลางดวงแก้วมันหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกให้ดวงแก้วสว่างไปอีก ต่อไปเลื่อนดวงแก้วไว้ในท้องเรา ไว้ในท้องเราแล้วเอามือวางดวงแก้ววางบนตัก ส่งใจไปกลางดวงแก้วในท้องเราสิ ท่องใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ท่องตามดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส หมุนขวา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  ดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส หมุนขวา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  ดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส หมุนขวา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 แล้วตั้งใจเนี่ยตั้งใจนึกให้ดวงแก้วมันว่างออกไป ท้องเราจะว่างสว่างโล่งเลยเห็นกายท่านแล้ว นั่งในท้องเราหันหน้าไปเดียวเรา มีชฎาใครเห็นกายท่านแล้วพยักหน้าบอกครูหน่อย เห็นยังพยักหน้าบอกครูหน่อยเก่งมากเก่งมากดูสิกายท่านเป็นยังไงท่านยิ้มขึ้นไหม ดูสิ ท่านยิ้มขึ้นไหม เดี๋ยวเพิ่งคุยกันเดี๋ยวตอบทีหลังท่านยิ้มขึ้นไหม ดูที่สวยไหม ร่างกายท่านสวยไหม ดูให้ดี อันนี้ วิธีคุยกับท่านนะ แล้วก็ส่งใจของเราเนี่ยมองที่จมูกท่านผู้หญิงมองจมูกซ้ายของท่านผู้ชายจมูกขวานะเข้าใจหยุดในหยุดต่อไปเลื่อนใจเรามองที่ตาท่านผู้หญิงตาซ้ายผู้ชายตาขวาหยุดในหยุด มองที่จอประสาทกลางศีรษะท่านหยุดในหยุด มองไปท้องท่านหยุดในหยุดจะเห็นดวงธรรมท่านใช่ไหม แล้วก็เอาดวงธรรมของเราที่ครูสอนในทีแรกตอนเช้าเนี่ยซ้อนดวงธรรมท่านนี้ซ้อนสนิท จุดและสายก็ตรงกัน แล้วก็หมุนซ้ายทางขวาหมุนทางขวาหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสใส อันนี้คุยท่านได้แล้วคุยดิ ขอบอกให้ทรงโปรดเนี่ย ถ้าต่อไปข้างหน้าหนูเดินไปแล้วเนี่ยไม่รู้จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาท่านบอกหนูได้ไหมถามดิ หนูจะเรียนจบไหมเนี่ยชั้นไหนเนี่ยจะมีงานทำไหมเนี่ยนี่ สำคัญเลยว่า หนูเนี่ยตาจะมองเห็นไหม อีกนานไหมอะไรเงี้ยคำถามมันนะ ดร.มนัสพูดถูกหรือเปล่าเนี่ยที่ว่าตาหนูจะมองได้เนี่ย ถามดิ ไอ้ลูกแก้วอย่าไปคืนงั้น ต้องเก็บดีๆอย่าเล่นลูกแก้วเนี่ยต้องบูชาไว้ ถ้ามีดอกมะลิก็บูชาดอกมะลิและนั่งวิชาที่ครูสอนทุกวัน ท่านจะได้ช่วยเราได้ถ้าเราไม่ทำวิชาแบบนี้ท่านก็ไม่ช่วยหรอก ท่านก็หนีกลับมาคุยกับครู ใครคุยเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนี่ ก็พักได้ เห็นได้ไหมเห็นไหม สวยไหมล่ะ สีขาวใสใช่ไหมวันนี้เวลาเราไปไหนจำวิธีได้ไหมจำได้ไหม
ได้ค่ะ
มีหมวกใช่ไหม เขาเรียกชฎา พระไม่เรียกหมวกเขาเรียกชฎา นี่แหละท่านบอกทางได้ไหมล่ะท่านบอกได้ไหม ท่านบอกว่าไง เวลาไปไหนพกไปด้วยเวลาเรากลัวอะไรก็เอาท่านมาถามนึกอย่างเงี้ยท่านมาถาม ทำได้ไหม และต่อไปเนี่ยท่านจะบอกเราแล้วตาของเราก็จะเห็นเองด้วยไม่ใช่ตาของท่านด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยยืมตาท่านก่อน เวลาเราไม่รู้จะไปไหนก็เอาลูกแก้วมากำไว้ทำที่ครูสอนเข้าจมูกเข้าตาเข้าหัวเข้าท้องใช่ไหม นึกเห็นกายท่านแล้วก็ถามท่านถาม ถามข้อสอบถามข้อสอบถามไม่ได้ถามท่านเลยเวลาเรียนหนังสือเนี่ย บอกขอบอกให้ทรงโปรดเรียนหนังสือด้วยกันแล้วท่านจะชอบถ้าเรานั่งแบบนี้ ถ้าเราไม่นั่งท่านไม่ชอบเข้าใจไหมครับ ต่อไปข้างหน้าเนี่ยครูจะสอนวิชาขอหน้าเจ็ด เจ็ดนี่อาจจะขอก็ได้ขอหน้าเจ็ดอีกมีอีกหน้าเจ็ดเก่าเนี่ยมีอย่างนี้อีกเก่งอีกในท้องเรามีอีก มีวิชานี้อีกเพราะนั้น นั่งทุกวันอย่างเงี้ยบอกเพื่อนด้วยชวนเพื่อนนั่งทุกวัน แล้วตาเราจะหาย ตอนนี้ไม่หายแล้วก็ถามได้ใช่ไหมมีคนบอกทางใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ยแล้วเราคุยในท้องของเราเองเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ต้องใช่ดิ ตอนนี้ไปเรียนได้แล้ว ตอนนี้อย่าเพิ่งลองใช้อย่าเพิ่งลองใช้วิชานะเว้ยเดินให้เหมือนเดิมก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่ ลอง วิชาที่เราต้องค่อยลองด้วยค่อยๆเดินค่อยๆลองค่อยๆลองนี่กูไม่ใช่ไม้เท้ากูจะเดินนะไม่ได้นะ มาโชคดีโชคดีมาตั้งใจทำวิชานี้ตั้งใจทำ
เดี๋ยวชนค่ะ